ชาวราศีมังกร คนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร เป็นราศีที่มีความทะเยอทะยานมากที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศี ราศีมังกรตกอยู่ในธาตุดิน หมายถึงความมั่นคง ความแน่นอน ความเป็นปึกแผ่น โหราจารย์ท่านได้เปรียบเทียบมังกรกับคนเกิดราศีมังกร ก็เพราะคนเกิดราศีมังกร มีนิสัยทำอะไรมักใหญ่โตไม่ยอมใคร ไม่เชื่อคนอื่น ชาวราศีมังกรไม่ค่อยสนใจสิ่งเล็กน้อย เป็นคนไม่หยุมหยิม มักสนใจทำแต่เรื่องที่ใหญ่โตโออา ชอบทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการเท่านั้น ด้วยความยิ่งใหญ่ของชาวมังกร ชาวราศีมังกรจึงมีนิสัยไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ไม่ยอมศิโรราบให้ใครทั้งสิ้น ชาวราศีมังกรมีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง จึงมักมีนิสัยไม่เชื่อคนง่ายอีกด้วย ผู้ที่เกิดราศีมังกรเป็นคนมุ่งมั่น แน่วแน่ ทะเยอทะยาน สุขุมรอบคอบ เอาจริงเอาจังกับชีวิต และค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณ ดังนั้นควรไปขอพรในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เหมาะกับคนราศีมังกร และจะต้องเป็นสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ โบราณสถานจะเป็นมงคลแก่ชีวิต ชีวิตในวัยเด็กจะลำบากมาก ต้องเหน็ดเหนื่อยและดิ้นรนในการใช้ชีวิต แต่เป็นคนทะเยอทะยานอยู่ลึกๆ มีความมุ่งมั่นสูง มีความหนักแน่น มั่นคง มักไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ เมื่ออายุมากขึ้น จะมีความละเอียดรอบคอบสูงขึ้นตามไปด้วย ค่อนข้างไว้เนื้อไว้ตัว และสุขุม เป็นคนละเอียดอ่อนและจุกจิก มักจะคิดเล็กคิดน้อย จู้จี้และหวาดระแวงคนอื่นอยู่เสมอ เป็นคนชอบเก็บออม เฉลียวฉลาดในเรื่องการทำมาหากิน สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีทรัพย์สินเงินทอง ใช้จ่ายโดยไม่ลำบาก เป็นคนชอบสะสมของเก่า ชอบเสียดายของ แม้ของเก่าก็ไม่ค่อยอยากจะทิ้ง เป็นคนเฉลียวฉลาด มีพรสวรรค์ในการจัดการและบริหารบุคคลอื่นๆได้ดี ดูแลลูกน้องบริวารได้ดี เมื่อลงมือทำอะไรแล้ว มักจะไม่ค่อยยอมแพ้ง่ายๆ จนกว่าจะถึงเป้าหมายที่ตนเองได้ตั้งเอาไว้ รักสันโดษ ชอบธรรมชาติ อาชีพที่เหมาะสมของคนเกิดราศีมังกรคือ เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำ เป็นผู้จัดการ หรือทำอาชีพเกี่ยวกับด้านอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม ก็จัดว่าถูกโฉลกกับดวงชะตาดี ท่านจะชนะคนเกิดราศีพฤษภและราศีกัน แต่ท่านจะแพ้คนเกิดราศีสิงห์และราศีธนู เลขมงคลประจำราศีมังกรคือเลขเก้า ประกบกับเลขแปด แปดเก้า เก้าแปด คู่เลขมงคลส่งผลดีเรื่องการหาเงิน ทำมาประกอบอาชีพต่างๆ การต่างประเทศก็ทำได้ดี และอีกเลขคือเลข เก้าหก และ หกเก้า ทั้งในเรื่องของการงานและความรัก สามารถใช้ได้เป็นอย่างดี ควบคู่กับราศีมังกร ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ